ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการ แนะนำวิธีการบันทึกยอดเงินกู้ในระบบนะครับ จะเป็นของโปรแกรมนี้นะฮะ Cost controlM นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะฮะ การบันทึกยอดเงินกู้นะครับ ก็คือ คล้ายๆกับบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย แต่เป็นการบันทึก เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับ อารมณ์ประมาณว่าเวลาเรากู้เงินมานะครับ เราก็บันทึก ยอดกู้ไว้นะครับ ว่าเรากู้เท่านี้ แล้วทีนี้เวลาเราจ่ายเราก็บันทึกจ่ายไป สลับสัญญาเล่มนี้ใบนี้เลขนี้ นะครับ พอจ่ายไปปั๊บแล้วยอดมันจะมียอดค้างคงเหลือที่เราค้างค้างจ่ายเนี่ยอยู่เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเป็นการบันทึก เงินกู้อย่างง่ายว่างั้นนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว ตรงนี้นะฮะเรามาเริ่มจากตรงประเภทเงินกู้นี้เลยนะฮะอ่าให้เห็นภาพตรงนี้ ทีนี้การกู้เนี่ยเราจะมีประเภทการกู้นะครับ กู้กู้เกี่ยวกับซื้อบ้านซื้อรถเงินทุนหมุนเวียนกู้ส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เราก็สร้างไว้นะฮะเราก็สร้างคนนี้ไว้ก่อนเป็นค่า เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ให้ระบบเขารับทราบว่าการที่เราจะบันทึกเงินกู้เนี่ย เรามีประเภทการกู้อะไรบ้าง นะครับ ส่วนการบันทึกเนี่ยเนี่ยมันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะเนี่ยเพิ่มประเภทนะครับ เราก็เพิ่มตรงนี้ได้อักษรย่อ อักษรย่อก็คือตรงนี้นะครับนะครับ ไม่ต้องซ้ำกันนะฮะอย่าอย่าอย่าใช้ซ้ำกันนะฮะตรงนี้ นะครับ ทีนี้จะแก้ไขก็มาแก้ไขตรงนี้จะลบก็ลบตรงนี้นะฮะแต่ถ้ารายการไหนมันมันลบไม่ได้เราก็เราก็จะป้องกันไว้อย่างเช่นตัวรายการไหนที่เคยมีการ เอาประเภทตัวนี้ไปใช้ในการเปิดสัญญาแล้วก็จะลบไม่ได้ นะครับ นะครับแต่ก็จะแก้ไขได้อยู่ นะครับทีนี้เรามาดูตัวสำคัญที่เราจะดูเนี่ยก็คือ ยอดเงินกู้นี่แหละครับ พอเวลาเราเปิดใบสัญญาตรงนี้ใบสัญญากู้ยืมตรงนี้ใช่ไหมฮะ เปิดปั๊บนะครับ เลือกเจ้าหนี้อะไรเข้ามาปั๊บบันทึกปั๊บนะครับ ประเภทเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยให้เราเลยว่า ในสัญญานั้นเราเลือกประเภทไหนในการกู้ยอดก็จะมาบวกเข้าตรงนี้ นะครับ พอเวลาเราชำระจ่ายเงินเหมือนกัน เราก็จะจ่ายให้กับสัญญา เลขนั้นนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราจ่ายให้กับสัญญาเลขนี้นะครับ นะครับยอดมันก็จะเป็นมารวมอยู่ในช่องนี้เหมือนกัน แล้วคงเหลือมันก็จะเหลือเท่าไหร่เราก็จะรู้เลยว่าประเภทที่เรากู้มาซื้อบ้านเนี่ย ยอดกู้ทั้งหมดเท่าไหร่ยอดจ่ายแล้วทั้งหมดมันเท่าไหร่แล้วคงค้างจ่ายอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีมากกว่านี้มันก็จะยาวลงมาถ้าเราสร้างขึ้นมานะฮะ นะครับอันนี้คือเป็นประเภทการกู้นะครับ ต่อไปเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้ เจ้าหนี้เหมือนกันก็คือเวลาเรา เวลาเรา เราสร้างใบสัญญากู้ยืมขึ้นมาหนึ่งใบ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าการที่เราจะกู้ยืมเนี่ย เรากู้กู้ยืมเงินจากใครนะฮะเราก็เลือกได้เลย นะแบบนี้นะฮะ นะครับ พอเราเลือกเราบันทึกเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ยอดการกู้เนี่ยก็จะเข้ามาหา เจ้าหนี้คอลัมน์นี้ นะครับ อันนี้คือยอดกู้ พอเวลาเราจ่าย เราจ่ายเราไปดึงสัญญาไหนมาจ่าย ก็จะเป็นยอดจ่ายของ คอลัมน์นี้ นะครับ แล้วก็คงเหลือคอลัมน์นี้ นะครับ ถ้าเรามีเจ้าหนี้หลายๆเจ้าก็จะยาวลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ ยาวลงมาเลย นะครับ อ่ะโอเค ก็ อันนี้มันไม่ยากฮะ อันนี้มันมันคือมันคำนวณมาให้เราอยู่แล้ว คือผมอธิบายให้ทราบว่าเนี่ยคอลัมน์ตัวนี้เป็นจุดสำคัญที่ที่ใช้ในการดูว่าเป็นดูยอดผลรวม นะครับ ว่าเรากู้มาเท่าไหร่เรา ยอดที่เราชำระไปแล้วเท่าไหร่ แล้วก็ยอดคงค้างมันเหลืออยู่เท่าไหร่ที่เรายังค้างจ่าย จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูใบสัญญา ใบสัญญาก็คือเมนูนี้นะฮะ นะครับ ใบสัญญาเนี่ยคือเราก็คือเปิดมาใหม่ๆเราก็จะไม่เจอสัญญาอะไรจะไม่มีฮะ จะว่างเปล่าใช่ไหม เราก็มาเปิดใบสัญญาตัวนี้นะครับ การเปิดใบสัญญาเนี่ยเราก็เปิดเลขตัวนี้มันจะรันให้เราเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันไม่รันเราก็กดคลิกตรงนี้มันจะรันให้เราเป็นเลขล่าสุด นะครับ ทีนี้การกู้เนี่ยเราจะกู้จากใครเราก็มาเลือกเจ้าหนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาตามชื่อเจ้าหนี้นะครับ เบอร์โทรก็ได้ เราก็เลือกเจ้าหนี้ไป นะครับ ไม่มีอะไรมาก เสร็จแล้วพอเลือกเจ้าหนี้เสร็จแล้วปั๊บเราก็มาเลือกประเภทนะครับ ว่าการกู้ในครั้งเนี้ย เรากู้มาทำอะไรเพื่ออะไรประเภทเกี่ยวกับประเภทการกู้นะครับ กู้มาซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการ คำนวณยอดเงินกู้นะครับคำนวณดอกเบี้ยโทษทีนะคำนวณดอกเบี้ย อันดับแรกให้เราใส่ยอดกู้เข้าไปก่อนอย่างเช่น กู้มาเท่านี้นะฮะกดข้างนอกหนึ่งครั้งใช่ไหม ตัวนี้มันจะ บวกผลรวมให้เรานะครับ ว่าเงินกู้บวกดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะอย่างเงี้ยดูส่วนแรกก็ได้ตรงนี้นะฮะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้อัตราดอกเบี้ยแล้วก็ดอกเบี้ย นะครับคือ เงินกู้เท่านี้นะครับอัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้า นะครับดอกเบี้ยที่คำนวณได้เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยที่คำนวณได้เนี่ยมารวมกับเงินต้นนะครับได้เป็นเท่านี้ นะครับ แล้วก็ระยะเวลาการกู้เท่าไหร่นะครับ ถ้าหนึ่งปีสองปีก็ใส่ไปถ้าสองปีก็ใส่สองนะครับ แล้วกดข้างนอกหนึ่งครั้งมันจะคำนวณให้เรานะครับถ้าใส่หนึ่งปีก็กดข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ รายเดือนไม่มีนะครับมีแต่ปีนะครับ นะครับเพราะว่าการกู้เรากู้เป็นระยะยาวก็คือเป็นปีไปเลยนะครับ มันจะไม่มีแบบ เออกู้เดือนนึงอันนี้ไม่ใช่นะไม่มีหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนไม่มีกู้รายปีนะฮะ ถ้าเกิดว่ากู้กู้แบบไม่มีดอกเบี้ยก็ใส่ศูนย์เข้าไปนะครับ ใส่ศูนย์เข้าไปคือไม่มีดอกเบี้ย ทีนี้ เงินกู้เราก็จะเป็นเท่านี้เลยเท่ากับเงินต้นตรงนี้นะครับ อันนี้ผ่อนอ่าเราอาจจะผ่อนบางทีอาจจะไม่ผ่อนผ่อนต่อเดือนเนี่ย ถ้าเราผ่อนไปสิบสองเดือนเนี่ยมันก็จะตกเดือนแล้วเท่านี้นะฮะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ผ่อนเท่านี้เอาเราอาจจะให้เป็น มากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็แล้วแต่บางครั้งนะตอนที่เราชำระนะครับอันนี้คือการบันทึกสัญญา นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นอ้างอิงเลขที่สัญญาว่าเราทำสัญญาเลขที่ก็ใส่เข้าไปบันทึกเข้าไปนะครับเลขอะไร นะครับหมายเหตุมีหมายเหตุก็ใส่หมายเหตุนะครับแล้วก็ พอเวลาเราบันทึกสัญญาเนี่ยคือยอดที่เรากู้มาเนี่ยเป็นยอดเท่าไหร่นะครับ เป็นยอดเท่านี้ใช่ไหมครับเราจะโยนเข้าสมุดบัญชีเล่มเล่มไหนเราก็เลือกสมุดบัญชีนะครับเราก็กดบันทึกแค่นั้นเองนะครับ เป็นอันเสร็จก็คือบันทึกสัญญาเสร็จต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ ชำระนะครับ ชำระเนี่ยก็เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็ เราก็มาตรงนี้เราก็ได้บินค้นหาบินสัญญาเลยก็ได้ว่าเราจะ ค้นหาตามนี้นะฮะเนี่ยคนนี้ได้เลยนะครับ กดค้นหาพอเจอปุ๊บเราก็มากดเลือกเลขที่สัญญาตัวนี้เราก็กดชำระเงินกู้ ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเติมใส่ให้เราเลยเลขที่สัญญาไหนที่เรากดเข้ามาตะกี้นี่แหละครับ นะครับ ตัวนี้มันก็จะรันให้เราอัตโนมัติถ้าไม่รันเราก็กดรันหมายเลขนะครับทีนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะชำระช่องทางไหนนะครับถ้ามันเป็นว่างๆเราสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้ อาจจะเป็นจ่ายแบบชำระผ่านเช็คหรือว่าเงินสดเงินโอนแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ยอดที่เราจะจ่ายเป็นจ่ายเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น เงินกู้เรากู้มาเนี่ย ล่าสุดเนี่ยที่เรายังคงค้างล่าสุดอยู่เท่านี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะจ่าย ห้าพัน นะครับตัวนี้ก็จะคำนวณลดลงมาให้เรา นะครับ อย่างเช่นวันนี้เราจ่ายรอบนี้แล้วใช่ไหมครับแล้วครั้งถัดไปยอดเงินก็จะเหลือเท่านี้ นะครับ คือเราจะไม่ฟิกว่าเราจะจ่ายทุกๆทุกๆเดือนอ่าหรือว่าจ่ายเท่านั้นเท่านี้ไม่นะครับจะไม่ได้ล็อกก็คืออยู่ที่ว่าเราจะจ่ายเท่าไหร่ นะครับเป็นการบันทึกอารมณ์ประมาณว่าบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นแหละนะครับรับก็คือการกู้เข้ามาจ่ายคือจ่ายค่า แต่ละงวดแต่ละรอบไปนะครับบางเดือนก็ไม่จ่ายก็มีก็ได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่เรา จะบันทึกเดือนไหนเราจ่ายเร็วแล้วก็บันทึกเข้าไปว่าเราจ่ายนะครับอย่างเช่นเดือนนี้เดือนธันวาเนี่ยเราจ่ายสองรอบแล้วก็มาบันทึกบิลตัวเนี้ยก็จ่ายสองครั้ง นะครับบันทึกสองครั้ง นะครับ การจ่ายก็มาอีกเมนูนี้ก็ได้นะครับเนี่ยจ่ายบิลเข้ามานี้เหมือนกันครับมาได้เหมือนกัน เราจะกดเข้าไปตรงบิลตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยเลขบิลตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยเรากดปุ่มตรงปุ๊บ นะอันเดียวกันนะครับ หรือ อีกตัวหนึ่งคือกดปุ่มข้างบนเนี่ยฮะ นะครับกดปุ่มข้างบนเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่ดึงข้อมูลมาให้เรานะครับมันจะยังไม่มีเพราะฉะนั้น เราต้องมาเลือกสัญญาตัวนี้ก่อนอ่ากดเลือกตรงนี้เราไปค้นหาเลขสัญญา นะครับเราจะจ่ายให้กับสัญญาเล่มไหน เราก็กดเลือกนะครับแล้วก็ใส่ช่องทาง แล้วก็พิมพ์ยอดเงินแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไร ครับง่ายๆคือบันทึกอย่างง่ายครับบันทึกรายกู้ยอดกู้บันทึกยอดจ่ายง่ายๆนะครับ ชำระชำระ ตรงนี้คือจะเป็นการ กรณีชำระเนี่ยหมายถึงว่าเราเอาสมุดบัญชีเล่มไหนมาชำระนะฮะ สมุดบัญชีเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้เพิ่มเติม เวลาเรากู้ยืมเนี่ยอ่าเรากู้ปุ๊บเปรียบเสมือนรายรับ นะครับเวลาเราเปิดสัญญาเนี่ยปุ๊บ มันจะเป็นเงินมันจะเข้ามา มันจะเข้ามามันจะเข้ามาอยู่ที่สมุดบัญชีใหม่อยู่ที่การเราเลือกตรงนี้นะครับพอเราเลือกส่วนนี้ปุ๊บนะครับบันทึกปุ๊บนะครับ ยอดเงินมันจะเข้าสู่บัญชีตามตามคอลัมน์นี้ เนี่ยเนี่ย กู้การกู้เกี่ยวกับการกู้นี่แหละครับวงเงินกู้ที่กู้นี่แหละครับ ทีนี้พอเวลาเราชำระเราจ่าย เราจ่ายถ้าเกิดว่าเราบันทึกจ่ายบันทึกจ่ายเงินนะครับ บัญชีเล่มนี้ปุ๊บบันทึกจ่ายปั๊บมันก็จะโยนเข้าสู่บัญชีเล่มนี้เหมือนกัน นะครับก็คือคอลัมน์นี้นะฮะมันจะจ่าย นะครับพอผลสุดท้ายแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะผลรวมตัวนี้ผลรวมยอดรับเนี่ยมาหักด้วยยอดจ่าย แล้วก็ยอดคงเหลือของสมุดบัญชีเล่มนี้นะครับ นะครับนะครับคอลัมน์นี้นะฮะ ก็ จะประมาณนี้ครับสำหรับการบันทึก สัญญาเงินกู้นะครับ ก็ไม่ยากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ